สวัสดีครับ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
มันมาจริงด้วย คีล่า มึงเล่นอะไรเล่นอะไรกูกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนครับโมทอสายเคลียร์โมทอสสายเคลียร์มาดิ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  นี่เนี่ยโอ้เดี๋ยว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 มันเยอะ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 ถอยก่อนถอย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  โอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม P'MUEN BEAM นะครับวันนี้มาอยู่กัน RV อีกแล้ว ซึ่งจะอัดเกมอื่นบ้างแหละแต่ว่า เดี๋ยวรอไปก่อนเอา RV ก่อนช่วงนี้ วันนี้ก็มี คลิปเล่นดีๆไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาโยนอีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาเป็นโมตอสนะครับผมตัวที่ผม ก็มันเป็นตัวที่ผมแบบ ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยแบบประมาณสักซีซั่น3ซีซั่น4ผมเล่นแบบ ถนัดมากเลยตัวนี้ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น โมตอสนะครับแต่เล่นดีๆไม่ได้ คือ เซตไอเทมจัดมาเป็นเซตไอเทมค รินะครับผม critical นะครับ ซึ่งพลังแฝงก็เป็นสายกายภาพ และ rune ก็เป็น rune critical นะครับผมก็ใช้เป็น skill challenger เป็น flicker ก็หาทำอีกแล้ว เน้นย้ำว่าอย่าไปหาทำกันเด้อ โอเคก่อนจะไปดูขอฝากอะไรนิดหนึ่งคือ ผมมีลิงก์ donate ใต้คลิปแล้วนะครับผมมีลิงก์ donate แล้วครับตอนนี้ก็ ใครที่อยากจะสนับสนุนก็ฝาก donate ได้นะครับผม donate เอาไว้ได้ก็ได้ ฝาก ใครที่อยากสนับสนุนก็ donate ได้นะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเขียนเอาไว้แล้วว่าเป็นลิงก์ donate นะครับ จะสามารถ donate แบบ True Money True Wallet หรือว่าพร้อมเพย์ก็ได้นะครับแนะนำว่าเป็นพร้อมเพย์จะดีกว่า <laughs> จะง่ายกว่านะครับโอเคก่อนไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยไปดีกว่าไป มันจะเละหรือจะร่วง ทำไมหลอดเลือดมันน้อยจังวะเฮ้ย โอเคเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับผมขอเช็คดูไปทั้งชีวิตเลย พลังชีวิต 3,900 หมดความเป็น fighter tank ไปเลยโมตอสมึง โอ้ยโมตอสสายคีนะครับคุณผู้ชมดูจากเซ็ตของก็แล้วโยนแน่นอนนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็เจอฟอร์เรนด้วยนะครับ ไม่ตายเถอะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยยายุ่งจะประจอุ้ยแรงเหลือเกิน นี่ มันลำแน่นอน อย่าไม่เอา
ของเราถูกโจมตี
ฟอเรน ไม่เอาหน้าฟอเรน
An enemy has been defeated.
เอาละครับแลกกันไป1-1นะครับต้นเกมฟอเรน ย่า ไอ้นี่มันยังเอาไปได้อีกเว้ยเนาะ จะไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตาเนี่ยจะรอดหรือจะล่วง <coughs> มันลำอีกครับมันลำอีกครับ เบื่อชิบหายได้เจอฟอเรนเนี่ยฮะนี่เนี่ยมาดิ มาดิ มึงปาดอกไม่โดนเหรอปาดอกไม่โดนเหรอ ปาดอกไม่โดนเหรอ
Defeated an enemy.
เอ้ยกูไม่ตาย กูรอดเว้ยกูวิ่งแล้วเว้ยเดี๋ยวคีล่ามาไปแล้วเงี้ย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 
Ally has been defeated.
ถอยก่อน
ไอ้บ้ากับตุย
Ally has been defeated.
นี่เลนล่างเขาทำอะไรกันนะเอ้ยน่าสนุกจัง เลนล่างน่าสนุกจังเลย เดี๋ยวเราไป
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
เฮ้ยเซฟิสได้เปล่าเซฟิสเอ้ยเดี๋ยวอิโนสุเกะเราไม่ได้ป่ะ ไอ้เตะมันไวเกิน จะรอดหรือจะล่วงวะนะตานี้เนาะ ถ้า MVP ขึ้นมานี่ฮาเลยนะ สุดยอด หาทำอีกหาทำตลอด เล่นดีๆกับชาวบ้านเขาไม่ได้หรอกจริง
อยากจะเชื่อ
คลิปแบบเล่นดีๆไม่ค่อยมีหรอกหลังๆมาเนี่ยมีแต่คลิปโยนๆอะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ว่าไงฟอเรน
An enemy has been defeated.
ว่าไงฟอเรน ว่าไงฟอเรน มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ <laughs> ไม่กลัวหรอกมาดิ จัดเซตปุ๊บ อัดคลิปเลย <laughs> ไม่ได้อะไรมากจัดเซตปุ๊บอัดคลิปเลย มานี่มาฟอเรนมาโอ้โหดูหวดฟอเรนดิ เชี่ยแรงอ่ะ นี่มาดิ <laughs> หายฮะหายฮะ หายฮะคีล่ามันหายไปไหนวะอาจจะปัจจัยเคียอารัมมาไปแล้ว <laughs> โดนจับคาป้อมที่มีแหกเลยนะ โอ้ยิ่งบางๆอยู่ บางเป็นกระดาษเลยแม่มเอ้ย มาดิ กูเล่นเดี๋ยว โอ้มันตามอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้ว
มีคนแค้นกูครับมีคนแค้นกูครับ มีคนแค้นกูครับคุณผู้ชม นี่เนี่ยมาดิกูแรงอย่ามาดิมาดิมาดิกูแรงอะมาดิโอ้โห เชี่ยแรงว่ะ เออสุดยอดเลย สวยฮะรอเลี้ยวมาวอลเลนมาซัดกับกูอีกทีมา
Nope.
ผมไม่กล้าเหรอ อะไรวะ ราชา1-1ไม่ใช่หรอโอ้ขี้800เจ็บอยู่นะวอลเลนอะ โดนขี้ไป800เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะว่าไป นี่เนี่ยโอ้800 800ฮะ800แต่บางมากเลยแฮะ โอ้
Your team has destroyed a tower.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่กูกลับแล้ว
ไอ้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
นี่แน่มาดิรอเร็วสวย เออเหี้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลก ต่อเลนบน เหมือนคีล่าจะกำลังจะเอาเลนบนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ มันมาจริงด้วย
สวัสดีครับ
มาแตะต้องตัวฉันนะ
มันมาจริงด้วย คีล่า มึงเล่นอะไรเล่นอะไรกูกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนครับโมทอสายเคลียร์โมทอสสายเคลียร์มาดิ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 ยี่แรงว่ะ เออชอบว่ะ แต่ไม่เล่นแนะนำว่าอย่าเอาไปเล่นในแรงนะครับคุณผู้ชม มันจะเป็นการโยนซะเปล่าๆเนี่ยคีก็แรงอยู่พันกว่าๆนะเนี่ย กูจะไปตีกับฟอร์เรนอีกมาดิฟอร์เรน สกอร์ผมกับเทียคือเท่ากันนะแต่ตังค์ผมเยอะกว่า ในจังหวะนี้ฮะ นี่เนี่ย <laughs> last shot
ปัง
โอ้ยเนาะ carry มันคือฮายาเตะใช่ไหม คีล่า เจอฉัน แกเจอฉันแน่ แกเจอฉันแน่เออเจอกันเจอกัน ไม่กลัวไม่กลัวมาดิ กูแรงว่ะ แล้วตีเร็วด้วย แรงไม่พอตีเร็วด้วยอ่ะเออสุดยอดเลย And fear in my bone นี่เนี่ยโอ้โอ้โอ้อะไรวะเมื่อกี้ โอ้เกือบตาย <laughs> แล้วมีอันตีไม่น่ารอดอ่ะ นี่เนี่ย ถ้ามีอันตีไม่น่ารอดอ่ะเมื่อกี้ฟลอเรนติโน ฟลอเรนโอ้ย มันจะสวนเหรอจะสวนเหรอ ก็มาสิครับ จะสวนเหรอ <laughs> หาทำชิบหาย นี่เนี่ย last shot ปัง ไปละ เล่นเลนล่างเล่นเลนล่างเลนล่างเลนล่าง สวยมีหน้าขอบคุณมาก นี่เนี่ย เคลียร์ได้ป้อมล่าง ต่อ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน นี่เนี่ย
โอ้เดินตรงเข้ามาเลยอย่างนั้นเหรอ เข้ามาใกล้ดีโอผู้นี้โดยไม่หนีอย่างนั้นเหรอ ก็ถ้าไม่เข้าไปใกล้ ฉันก็ซัดหน้าแกไม่ได้นะสิโฮโห ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเข้ามาใกล้ซะให้พอ
นี่เนี่ย I am dead <laughs> โอ้โอ้โอ้ป้อมยิงโอ้โอ้ เกือบตาย นี่เนี่ยโอ้เดี๋ยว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 มันเยอะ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 ถอยก่อนถอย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  นี่เนี่ย นี่เนี่ยโอ้โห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  โอ้โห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  โอ้โหกูแตก จัดไป14 คิว อีบ้าเล่นอะไรเนี่ย เรียบร้อยฮะชนะ GG GG พูดมากไปโทษที ก็ได้ MVP ด้วยอ่ะ โอ้อะไรครับเนี่ย โอเคเรามาสรุปสกอร์เกมนี้กันก่อนสกอร์เกมนี้อยู่ที่34ต่อ12นะครับผม สกอร์ผมอยู่ที่14ตาย2 assist 16เราไปดู damage 25% เย้ พอๆกับ carry เลยอะ damage ทำได้พอๆกับ carry เลยอะโอ้โห สุดยอดเลย carry ทำ damage ไป 92,000 ผมก็ทำไป 91,000 ครบเครื่องครับ <laughs> แล้ว teamfight เยอะสุดเลยนะ <coughs> ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Mortos สาย cri นะครับผมก็ไปอย่าไปหาเล่นกันนะ มันไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการโยนเกมซะนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็มีลิงก์ donate อยู่ด้านล่างนะครับใต้คลิปได้สามารถไปกดลิงก์ donate ผมได้เลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมไปละเจอกัน